ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร มันมืดมันตันไปหมดเนี่ย อย่าลืมทำสิ่งนี้นะ คุณโยม เวลาปัญหาเกิดขึ้น คนที่เราจะสามารถพึ่งพาได้มากที่สุด ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะ แต่คือตัวของเราเอง อย่าเอาความสุข อย่าเอาความหวัง อย่าเอาชีวิตทั้งชีวิตของเราเนี่ยไปฝากไว้ที่ใคร เพราะถ้าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง ไม่ได้เป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้เนี่ย เราเองนะที่จะเป็นคนที่ไม่มีความสุข ให้เราพึ่งพาตัวเองให้มากๆ มันจะสุขหรือมันจะทุกข์ อย่างน้อยๆเราเองที่เป็นคนกำหนดว่าจะคว้ามันไว้หรือจะปล่อยมันทิ้งไป เพราะเราไม่ได้เอาชีวิตของเราไปฝากไว้ที่ใครนะ คนแรกและคนเดียวที่จะอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกที่เราเกิดมา จนถึงวันสุดท้ายที่เราต้องตายจากโลกนี้ไปเนี่ย ก็คือตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองฝึกพึ่งพาตัวเองให้มากๆ ช่วยเหลือตัวเองให้มากๆ และก็ทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวของเราเอง เราจะเก่งและยิ้มได้ แม้ในวันที่เราไม่มีใคร ลองไปปรับใช้กันดูนะ เจริญพร